สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่3มิถุนายนนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมหงส์แดงเรากันนะครับวันนี้นะครับมีเรื่องราวของติโมแวร์เนอร์นะครับมีอัปเดตจากนักข่าวดังนะครับบอกว่าเชลซีนะครับมีเงินหนาเลยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะมาแย่งลิเวอร์พูลล่าติโมแวร์เนอร์เดี๋ยวมาติดตามรายละเอียดกันรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆนะครับเจอร์เก้นคล็อปป์ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า นัดที่เหลือหลังจากนี้เนี่ยพร้อมจะใส่เต็มและอยากจะเก็บให้ได้27แต้มเลยแล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของคูตินโญ่ของซานิโอโรอื่นๆอีกมากมายนะครับก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองนอกจากนี้ยังมียาถ่าย1 2 3ด้วยนะครับแล้วก็ยังมียาหม่องสมุนไพรตาจอมทองด้วยนะครับผลิตภัณฑ์จากห้างขายยาจอมทองเหล่านี้นะครับสามารถติดต่อได้ตามแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันนะครับนะ ก็ ไปเริ่มกันที่ ก่อนอื่นเดี๋ยวเย็นนี้นะครับน่าจะมีการ stream เกมนะเปิดแพ็ค อันใหม่นะครับ Best of Europe ของ FIFA ออนไลน์ 4 นะครับเดี๋ยวมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์นะครับว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะครับในเย็นวันนี้นะครับนะติดตามได้ทาง YouTube ของโค้ชแอ็คเนี่ยแหละนะครับ ก่อนอื่นมาเริ่มกันที่ข่าวเมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่าลิเวอร์พูลเรา เขาเรียกว่าร่วม ทวงความยุติธรรมนะครับให้กับคนผิวดำนะครับ ด้วยการเนี่ยครับอยู่กลางสนามแอนฟิลด์ก็ล้อมวงคุกเข่านะครับแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับคือมีทีมอื่นๆก็ทำทยอยตามมานะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีทำเป็นรูปตัว H นะครับซึ่งเกี่ยวกับแปลว่า human นะครับเราคือมนุษย์เหมือนกัน มาคัสแรชฟอร์ดก็โพสต์หลายๆคนก็โพสต์ซานโชก็โพสต์นะครับคือตอนนี้เรื่องนี้มันไปถึงทั่วโลกแล้วนะครับ ทุกคนทำหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนนี้นะครับ นะ มาคัสตูรามนะครับหรือว่าใครก็ตามรีอานบูเซอร์ก็โพสต์นะครับ เป็นเรื่องราวที่สำคัญกับโลกตอนนี้มากแล้วก็ ในบุนเดสลีกาเนี่ยทางจาดอนซันโชเนี่ยโพสต์รูปแบบนี้ใช่ไหมครับ โพสต์แบบเปิดเสื้อแล้วก็เหมือนส่งข้อความไปถึง ขอความยุติธรรมให้กับ จอร์จฟลอยด์ แบบนี้ซึ่งแล้วก็รวมไปถึงเนี่ย มาคัสตูรามที่ทำท่านี้ตอนยิงได้ เหมือนมีข่าวว่าอาจจะโดนพิจารณาลงโทษอะไรแบบนี้แต่ว่าทางล่าสุดเนี่ยทางด้านประธานของฟีฟ่าเลยนะครับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติเลยนะครับฟีฟ่าใหญ่สุดเลยครับเขาบอกว่า ขอให้มัน เข้าใจตรงกันว่าการกระทำของนักเตะที่ทำแบบนี้ เป็นเรื่องที่ดีครับเป็นเรื่องที่สมควรได้รับความชื่นชมไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปถูกลงโทษเป็นเรื่องที่ต่อต้านการเหยียดผิวอย่างเงี้ยทางฟีฟ่าหนุนหลังเต็มที่ดังนั้น ผมว่าต่อไปนี้ถ้าใครแสดงสัญลักษณ์อะไรแบบนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องเป็นเรื่องที่ฟีฟ่าเขาจะ ไม่ลงโทษแล้วก็เป็นเรื่องที่ลีกต่างๆห้ามลงโทษด้วยนะครับ ส่วนเลบรอนเจมส์เนี่ยซึ่งเป็นหุ้นส่วนของเรานะครับเป็นหุ้นส่วนของเราส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลตัวยงเนี่ยเลบรอนเจมส์นะครับซูเปอร์สตาร์ NBA นะครับ เขาก็โพสต์แชร์ Twitter retweet นะครับตัวเนี้ยคลิปตัวเนี้ยเห็นไหมครับ แล้วก็พิมพ์แฮชแท็กว่า YNWA นะครับก็เรียกได้ว่าเขาปลื้มใจนะครับที่ลิเวอร์พูลเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้ด้วยนะครับ มาดูกันที่ข่าวสารวงการฟุตบอลกันนิดนึงนะครับ พรีเมียร์ลีกนะครับได้รับไฟเขียวแล้วนะครับเหล่าสโมสรในพรีเมียร์ลีกได้รับไฟเขียวนะอนุญาตนะครับให้สามารถ เตะอุ่นเครื่องได้นะครับก่อนที่ซีซั่นจะเริ่มขึ้นในวันที่17มิถุนายนนี้นะครับ โดยนะครับก็มีกฎอยู่นะ คือเตะอุ่นเครื่องกันได้แต่กฎมีอะไรบ้างนะครับอาทิเช่นนะครับกฎอันแรกคือ สมมุติว่า ทีม A กับทีม B จะเตะอุ่นเครื่องกันเนี่ย จะต้องเดินทางนักเตะจะต้องเดินทางไม่เกิน90นาทีถึง ไม่รู้ระยะเท่าไหร่แต่ก็คือห้ามเกิน90นาทีและ ผู้เล่นทุกคนต้องเดินทางด้วยรถของตัวเองไปเลยห้ามขึ้นรถบัสทีมเนี่ยค่ะรถใครรถมันแล้วก็แต่งตัวชุดแข่งมาเลยเดินตรงเข้าสู่สนามปุ๊บเข้าสู่สนามไม่ผ่านห้องแต่งตัวใดๆทั้งนั้นสมมุติว่าเราไปเชิญใครก็ตามมาเตะที่แอนฟิลด์มาเตะอุ่นเครื่องเนี่ย ก็เชิญมาเลย แล้วก็เข้าสู่สนามเลยแต่งชุดแข่งมาเลย นะครับเรียกได้ว่าเลี่ยง social distancing ส่วน กรรมการก็ห้ามครับห้ามมีกรรมการภายนอกเข้ามาก็ต้องให้ staff member coaching อะไรเงี้ยเป็นกรรมการกันแทนนะครับ นะเรียกได้ว่า เป็นการลดความเสี่ยงต่างๆนั่นเองนะครับดังนั้นเบื้องต้นคือได้รับไฟเขียวแล้วที่เหลือคือจะต้องจัดการยังไงให้มันปลอดภัยที่สุดอันนั้นคือเรื่องที่ต้องมาจัดการกันต่อนะครับส่วนเรื่องโปรแกรมการแข่งขันเนี่ย ตอนนี้อย่างที่เราทราบกันเรายังไม่ทราบเวลาแข่งแบบชัดๆเรารู้แค่ว่า17เนี่ยไอเกมตกค้างของแมนซิตี้อาร์เซนอลเนี่ยจะมาเตะกันก่อนนะวิลล่าเชฟฟิลด์ก็จะมาเตะกันก่อนแต่ไอเกมที่สุดสัปดาห์หลังจากนั้นเนี่ยวันที่19 20 21เนี่ย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยโปรแกรมเป็นยังไงเวลาอะไรยังไง ล่าสุดนะครับทางด้าน Independent นะครับสื่อดังนะครับอันนี้ Echo เขารายงานต่อมาอีกทีนะ Independent ยืนยันว่าเดี๋ยวโปรแกรมการแข่งขันเนี่ยน่าจะได้เห็นเต็มๆอาจจะวันนี้เร็วสุดคือวันนี้ครับวันพุธหรืออาจจะหลังจากวันพุธก็นิดหน่อย คือ อีกไม่นานเนี่ยเราจะได้เห็นแล้วไม่เกินวัน2วันนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ทางพวก เจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด BT Sport Sky Sport เขาก็กำลังลงล็อกโปรแกรมกันอยู่กำลังลงล็อกโปรแกรมว่าเอ๊ะจะลงยังไงอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวเราได้รู้แล้วนะครับในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับ การซ้อมเมื่อวานเนี่ยผมให้ดูแค่ภาพนะครับ ผมให้ดูไปแค่ภาพนิ่งนะครับเกี่ยวกับการซ้อมที่แอนฟิลด์ที่ลงทีม 11-11 วันนี้มีคลิปมาแต่ว่าจริงๆผมเปิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์อยู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันเท่าที่ผมดูใน4นาทีเนี่ย ก็เป็นการซ้อมลงทีมกันทั้งสองฝั่งนะครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้เห็นภาพเคลื่อนไหวเท่าที่ดูในภาพเคลื่อนไหวเนี่ยโรเบโตฟิมิโน่เนี่ยมีไปฉกบอลจากฟาบินโญ่มาด้วยนะครับฟาบินโญ่มีจังหวะ ช้าไปนิดนึงโดนฟิมิโน่ฉกนะครับแล้วก็ส่งให้กับมาเน่มาเน่ปาดกลับให้ฟิมิโน่ยิงแต่ว่ายิงไม่ดีนะแต่ฟิมิโน่เล่นบอลฉลาดมากแล้วก็อีกคนหนึ่งที่โดดเด่นมากคือเกอิต้าครับนอกจากยิงเกมนี้ได้แล้วในระหว่างที่ผมดูไฮไลท์เนี่ย มีลูกลากของเกอิต้าที่แบบ ช่องแคบๆเนี่ยลากหัวทิ่มเลยนะครับแล้วส่งกลับมาให้เคอร์ติสโจนดูลูกนี้ครับดูนิดนึงเคอร์ติสโจนหลอกทุกคนหลังหักหมดเลยครับแล้วก็ยิงแต่ว่า ติดเซฟอาร์เดียนซะอย่างนั้นโคตรเหนียวเลยครับสำหรับช็อตนี้เซฟได้ยังไงเอามือกุมกระบาลเลยครับเคอร์ติสโจนกับทางด้านเกอิต้าคือทำกันมาสวยมากแต่ว่าท้ายที่สุดคนที่ยิงได้ก็คือมาเน่นะครับทีมชุดสีแดงนะครับ เนี่ย ฟิมิโน่ครับจ่ายตัดหลังให้กับมาเน่วิ่งเข้าไปยิงนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามาเน่พยายามแสดงท่าดีใจด้วยนะพยายามแบบ ใส่ท่าดีใจไปด้วยแต่แม้จะไม่ได้ mood เต็มที่ก็ตามแต่เหมือนกับมันเป็นสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปสั่งว่าคุณต้องพยายามว่าเนี่ยมันเหมือนการแข่งจริงๆคุณแข่งจริงๆมันเป็นแบบนี้เลยมันไม่มีแฟนบอลนะครับคุณต้องทำให้ชินนะครับแล้วก็อีกลูกนึงอย่างที่บอกว่าเกอิต้าหลุดเข้าไปยิงนะครับมาเน่จ่ายให้เรียกได้ว่าคนที่ผมเห็นเด่นๆนะในคลิป4นาทีเนี่ย 3-4 นาทีเนี่ยเกอิต้า มาเน่โรเบโตฟิมิโน่เคอร์ติสโจนพวกนี้เด่นมากแต่ว่ามันเห็นแค่คลิปไฮไลท์เราเลยแบบไม่ได้เห็นทั้งหมดไงเอาเป็นว่าอันนี้แค่ไฮไลท์นะครับก็อย่าเพิ่งไปตัดสินทั้งหมดแต่ว่าก็เท่าที่เห็นคือมาเน่โดดเด่นมากนะครับยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะ มาดูบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปกันสักหน่อยแล้วกันนะครับเจอร์เก้นคล็อปให้สัมภาษณ์กับทาง BBC นะครับ วิทยุของ BBC Five Live ใช่ไหมไม่ใช่BBC ธรรมดานี่แหละเว็บไซต์นี่แหละนะครับ อ่ะนี่ก็ตามภาพเลยก็คือวิดีโอคอลสัมภาษณ์กันก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับ อ่ะเรื่องแรกเลยเจนเขาบอกว่าโอ้ I have missed it so much อ่ะคือแบบโคตรคิดถึงฟุตบอลเลยมันเหลือเชื่อเหลือเกินนะครับ ผมว่าไม่ใช่แค่เจอร์เก้นคล็อปครับ พวกเราทุกคนเนี่ยทุกวันนี้ก็คิดถึงว่าเมื่อไหร่มันจะกลับมาเตะแล้วซึ่งมันใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ17นี้เราเริ่มจะได้เห็นฟุตบอลกลับมาเตะแล้วนะครับอีก ไม่เกิน2อาทิตย์กว่าเนี่ยนะอดทนกันอีกนิดนึงเจ๊เขาบอกโอ้ยคิดถึงใจจะขาดนะครับเขาบอกว่า มัน เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตอะแต่ว่ามันกลายเป็นเรื่องราวของ passion ไปแล้ว และผมหวังว่าทุกคนก็จะเฝ้ารอสิ่งเดียวกันเหมือนกันหลายๆคนเนี่ยนะผมก็เชื่อว่าทุกคนเฝ้ารอนะครับ เจ๊เขาบอกว่า หลังจากนี้เนี่ยมันยังมีอีกหลายสิ่งที่ทีมจะต้องโฟกัสนะครับสิ่งสำคัญเลยนะครับ เรารู้ว่าตอนนี้เรายังไม่เป็นแชมป์ครับ เรายังมีแต้มที่ต้องให้เก็บแล้วก็ เรารู้ว่าเราเข้าใกล้แล้วนะครับแต่ว่า เราจะไม่ได้คิดแค่ว่าได้แชมป์แล้วปล่อยแฮนด์สมมุติว่าเก็บได้6แต้มแล้วปล่อยแฮนด์ไม่ใช่เรามีเป้าหมายคือ ไอ้27แต้มที่เหลือเนี่ย we will try everything to take them all เราจะต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อพยายามเอามันให้ได้ทั้ง27แต้มเลยนั่นคือเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะครับเรายังไม่ใช่แชมเปี้ยนแต่เราจะเล่นแบบสุดกำลังจนจบซีซั่นนะครับเราจะไม่มาหยุดแค่ว่าชนะ2เกมแล้วหยุดคล็อปย้ำเลยนะครับไม่เราจะทำงานหนักตั้งแต่นัดที่กลับมาได้แล้วก็จนถึงนัดสุดท้ายของซีซั่นนะครับ ส่วนเรื่องราวของการพาเหรดแชมป์เนี่ยนะครับขบวนพาเหรดแห่แชมป์เนี่ยก็ เจนเขาก็บอกว่า เราจะทำมันแน่สัญญากับแฟนบอลเลยนะครับให้สัญญาไว้เลยว่าเมื่อใดก็ตามนะก่อนอื่นเราให้ได้แชมป์ก่อนแล้วเมื่อใดก็ตามมันสามารถกลับมารวมตัวกันได้แฟนบอลสามารถมารวมตัวกันได้ โลกใบนี้มันดีขึ้นแล้วเมื่อใดก็ตามที่มันปลอดภัยเราจะกลับมาฉลองแชมป์ด้วยกันแน่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ ส่วนว่ามันจะเมื่อไหร่ไม่สนใจ ขอแค่มันมาเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะไปฉลองร่วมกันนะครับเจนคล็อปสัญญาเลยนะครับ ส่วนเรื่องราวของการที่ว่า เล่นในบ้านนอกบ้านเนี่ย อะไรยังไงเนี่ย เจนคล็อปก็บอกว่าเขาเห็นตัวอย่างมาจากศึกบุนเดสลีกาแล้วนะศึกบุนเดสลีกาเนี่ยถ้าใครได้ตามจริงๆจะรู้ว่าเฮ้ยมันกลายเป็นว่าใครทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยแม่งแทบจะไม่ชนะเลยชนะน้อยมากแต่เล่นนอกบ้านเนี่ยชนะกัน ซึ่ง มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่า ถ้าเตะในบ้านแต่ไม่มีแฟนบอลความได้เปรียบมันลดลงเยอะเลยครับมันแทบจะไม่ได้เห็นความได้เปรียบเลย แต่เจนคล็อปก็บอกว่าไม่หวั่น เพราะ มันก็ตรงกันทุกทีมก็เป็นเหมือนกันอ่ะ ทีมอื่นก็เวลาเล่นในบ้านทีมอื่นก็จะอ่อนในบ้านลงเหมือนกันถูกไหมครับเช่นกันลิเวอร์พูลเล่นในบ้านลิเวอร์พูลก็จะขาดเสียงเชียร์ก็จะขาดพลังบางอย่างจากแอนฟิลด์แต่เช่นกันเวลาลิเวอร์พูลไปเยือนคู่แข่งคู่แข่งก็จะเล่นในบ้านได้ drop ลงเราไปเยือนเราก็จะไม่เจอแฟนบอลของคู่แข่งที่กดดัน เราก็จะเล่นดีขึ้นซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆว่าไม่ว่าหลังจากนี้เล่นบ้านใครบ้านมันก็แล้วแต่ มันก็จะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันมันจะแบบสูสีคู่คี่กันซึ่งเจนเขาก็บอกว่าตรงนี้ไม่หวั่นแล้วสิ่งสำคัญคือเจนเขาบอกว่าเราก็พยายามเตรียมเรื่องนี้เราพยายามจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าเล่นแบบไม่มีแฟนบอลเป็นยังไงสิ่งนี้ต้องทำให้ชินก็อย่างที่เมื่อกี้เปิดคลิปให้ดูเรื่องการซ้อมในแอนฟิลด์ ก็จุดมุ่งหมายคือสิ่งนี้แหละครับ ทำให้ชินกับการที่เล่นโดยที่ไม่มีแฟนบอล ทำให้ชินที่สุดเพราะว่า เอาง่ายๆเรื่องนึงที่เขาบอกว่านักเตะไม่ชินเลยคือเอาแค่ไอ้ล่าสุดเนี่ยนะในแอนฟิลด์ที่เตะกันเนี่ย เจนคล็อปตะโกนสั่งเฮ้ยสมมติตะโกนสั่งไป ปกติถ้ามีแฟนบอลในสนามอะ เสียงมันจะไม่ดัง เสียงคล็อปมันจะไม่ได้ดังขนาดนั้นไม่ได้ดังเด่นๆขนาดนั้นแต่พอไม่มีแฟนบอลเจนคล็อปตะโกนไปเฮ้ยวิ่งอย่างนี้ มันลั่นครับนักเตะตกใจเจนเขาบอกว่านักเตะตกใจซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเอาง่ายๆแค่สิ่งนี้ก็ต้องทำให้มันชินแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องมาปรับตัวกันนะครับส่วนเรื่อง ที่ผ่านมาแบบไม่ได้เตะมาโอ้โหเกือบ2เดือนได้มั้งเนี่ยแบบตั้งแต่เบรกโควิดมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้นักเตะหลายๆคน ได้พักอย่างเช่นจอร์แดนเฮนเดอร์สันซาดิโอมาเน่โมฮัมเหม็ดซาลาห์พวกเนี้ย เตะบอลกันมาอย่างยาวนานคือเตะถี่กับสโมสรแล้วแถมทีมชาติก็เตะอีกไม่ได้พักเลยแต่มารอบนี้ได้พัก2เดือนเต็มๆเนี่ยเขาบอกว่าพวกมาเน่พวกเฮนเดอร์สันพวกเนี้ย เขาเรียกว่ามีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นแบบสดชื่นขึ้นใช้คำนี้ดีกว่าสดชื่นขึ้นนะผมว่าผมพยายามจะแปลให้แบบเพื่อนๆได้ฟังและเข้าใจง่ายๆนะครับ นั่นแหละแต่ตอนนี้อ่ะหลังจากสดชื่นกันแล้วกลับมาซ้อมมีเวลา 3-4 สัปดาห์ก่อนแข่งเนี่ยก็เชื่อว่าจะสามารถเรียกความฟิตกลับมาได้แล้วเราจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ฟิตพร้อมสำหรับลงเล่นในเกมแรกให้ทันนะครับอันนี้คือบทสัมภาษณ์จากเจอร์เก้นคล็อปทั้งหมดนะครับที่พูดถึง การกลับมาในครั้งนี้เจอร์เก้นคล็อปพูดในผ่านสื่อดังอย่าง BBC เลยนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้เห็นภาพนี้ในการฉลองอย่างที่คล็อปบอกวันใดวันหนึ่งเราจะได้เห็นมัน ที่เมืองลิเวอร์พูลจะเต็มไปด้วยสีแดงถูกย้อมไปแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูที่เรื่องราวของข่าวซื้อขายนะครับ นักข่าวดังที่ผมบอกในพาดหัวนั่นคือแมตต์รอนะครับแมตต์รอของเทเลกราฟเทเลกราฟเนี่ยเป็นสื่อที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วน่าเชื่อถือมากๆด้วยนะครับแต่ว่าแมตต์รอเนี่ยมันพิเศษตรงไหนแมตต์รอพิเศษตรงที่ เป็นโคตรข่าววงในของเชลซีแม่นยำเบอร์หนึ่งของเชลซีครับแมตต์รอนะครับยืนยันโดย petrboat นะครับ เขาบอกว่าณตอนนี้นะ เชลซีล็อกเป้าแล้วว่า จะลงไปล่าแวร์เนอร์ด้วย เพราะเล็งเห็นแล้วว่าตอนนี้ ลิเวอร์พูลยังเก้เก้กังกังอยู่เนี่ยนะยังยึกยึกยักยักยึกยึกยักยักอยู่เนี่ยเอาละเชลซีจะลงมาตามล่าด้วยนะครับ นะ ทุกคนทราบกันดี ค่าฉีกสัญญาของแวร์เนอร์เนี่ยมีถึงวันที่15มิถุนายนคือ53ล้านนะเอาเป็นว่าตัวเลขมันแกว่งไปแกว่งมาแต่เอาเป็นว่าเราล็อกตรงนี้แล้วกันข่าวนี้เขาบอก53เราก็ล็อกตรง53ไอ้ตัวเลข53เนี่ย เขาบอกว่าเชลซีไม่มีปัญหาเลยครับ เชลซีเงินหนาครับสบาย53ล้านสิ่งเดียวที่ทางเชลซีจะต้องพยายามหลังจากนี้คืออะไร ผมเอามุมเชลซีมารายงานให้ฟังเลยนะ คือเขารู้ดีครับว่านักเตะใจคือเลือกลิเวอร์พูลแล้วใจคือแบบจะอยากไปลิเวอร์พูลมากๆอ่ะอยากกระสันเลยนะครับอยากไปลิเวอร์พูลแต่ว่า พวกเขาก็จะต้องพยายามโน้มน้าวอ่ะถ้าอยากได้แวร์เนอร์เชลซีต้องพยายามโน้มน้าวให้แวร์เนอร์เปลี่ยนใจอ่ะนั่นคือสิ่งที่เชลซีต้องพยายามทำเพราะสิ่งสำคัญคือเชลซีไม่มีปัญหาเรื่องเงินพร้อมจ่ายให้ไลป์ซิก53ล้านก็53ล้านพร้อมยื่นเมื่อไหร่เมื่อนั้นขอแค่นักเตะอยากมาแต่ตอนนี้นักเตะยังไม่อยากมานักเตะอยากไปลิเวอร์พูลนะครับทีนี้ ถ้าเกิดว่า เลยวันที่15มิถุนายนเป็นยังไง ถ้าเลยวันที่15มิถุนายนค่าตัวของแวร์เนอร์ ค่าฉีกสัญญาของแวร์เนอร์จะหายไปเท่ากับว่าต้องไปเจรจากับไลป์ซิกเอง ต้องไปเจรจากับไลป์ซิกเองซึ่ง ถ้าเป็นซัมเมอร์ 2021 นู้นเลยค่าฉีกสัญญาแวร์เนอร์จะเหลือเพียงแค่36ล้านปอนด์ ดังนั้นตัวเลขการเจรจาแมตต์รอบอกว่าระหว่างลิเวอร์พูลกับ ทางเชลซีเนี่ยที่ถ้าจะเอานะต้องไปเจรจากับไลป์ซิกเนี่ยอยู่ที่36ถึง53ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ มันต้องเป็นตัวเลขขั้นต่ำคือ36มากสุดก็คือ53ก็ยังคงเป็นตัวเลขเดิมที่ทางไลป์ซิกต้องการไลป์ซิกต้องการ53แม้ว่าค่าฉีกสัญญาจะหมดแต่การเจรจามันจะอยู่ range คือความระยะห่างอ่ะมันจะอยู่ที่เนี่ย35 35 36เนี่ยถึง53ก็ สรุปง่ายๆก็คือจากที่เขาบอกก็คือ ถ้าลิเวอร์พูลเอายังไงลิเวอร์พูลก็ได้ เอาในที่นี้คือพร้อมเรื่องเงินเนี่ยนะเรื่องเงินที่จะทุ่มให้กับไลป์ซิกอะไลป์ซิกเขาแสดงจุดยืนว่าเขาไม่ยอมลดค่าตัว นั่นคือสิ่งที่ไลป์ซิกเขาแสดงจุดยืนดังนั้นถ้าลิเวอร์พูลอยากได้ใจนักเตะมาแล้วเหลือเพียงแค่ ทุ่มเงินลงไป แต่มันไม่ง่ายแบบนั้นเพราะว่าลิเวอร์พูลเราเจอสภาวะการเงิน มันตรงข้ามกับเชลซีที่เชลซีมีเงินพร้อมจ่ายให้กับไลป์ซิกแต่เชลซียังไม่สามารถจูงใจให้แวร์เนอร์อยากย้ายมาได้ แต่โลกของฟุตบอลครับ ผมว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้มันสามารถพลิกผันได้อยู่แล้วโลกของฟุตบอลมันไม่มีอะไรแน่นอนนะดังนั้นเรื่องนี้ต้องติดตามกันแล้วก็บอกได้เพียงแค่ว่าลิเวอร์พูลเรา จะช้าไม่ได้นะครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นข้อดีเล็กๆนะ มันอาจจะเป็นไฟกระตุ้นให้ลิเวอร์พูลก็ได้ มันอาจจะเป็นไฟลนก้นให้ลิเวอร์พูลรู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันช้าไม่ได้นะเว้ย เชลซีมันเงินถุงนะเว้ยเงินถุงเงินถังนะเว้ย ยกเว้นว่าลิเวอร์พูลจะต้องมั่นใจมากๆว่าแวร์เนอร์ไม่ไปไหนแล้ว แวร์เนอร์คือ ถ้าไม่ย้ายมาลิเวอร์พูลซัมเมอร์นี้ก็อยู่ไลป์ซิกต่อซึ่งเดี๋ยวผมจะไล่เรียงไป อย่างที่บอกไว้ผมบอกไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อนแล้วว่า จูเลียนนาเกลมันเนี่ยนะครับเขา เหมือนพูดไปไกลๆแล้วว่า ทำใจไว้ลึกๆแล้วว่า ถ้าเกิดมีข้อเสนอเข้ามาจริงๆแบบเหมาะสมอะ ไลป์ซิกไม่สามารถรั้งแวร์เนอร์ได้เลยก็คือทำใจไว้แล้วว่าอาจจะเสียผู้เล่นคนสำคัญคนนี้ไปนะครับทางด้านจูเลียนนาเกลมันก็คือกุนซือของไลป์ซิกนะครับเขาก็บอกอย่างนั้น ส่วนทางด้านนักข่าวดังอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือ กิเลมบาลาเก้นะครับ ไหนวะเนี่ยคนนี้ กิเลมบาลาเก้เนี่ยเขามี YouTube Channel ของเขาด้วยนะครับเขาก็บอกว่า ตามที่เขาได้ยินมานะครับลิเวอร์พูลอาจจะยังไม่ซื้อแวร์เนอร์ในซัมเมอร์นี้นะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องการเงินนะครับ แต่ว่าตัวแวร์เนอร์เองก็เลือกแล้วเหมือนกันนะครับแวร์เนอร์ปฏิเสธข้อเสนอจากทุกๆทีมเลยครับรวมแม้กระทั่งบาเยิร์นด้วยคือแวร์เนอร์ไม่อยากไปไหนเลยอยากมาลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับแล้วพร้อมที่จะอยู่กับไลป์ซิกไปอีกหนึ่งซีซั่นถ้าลิเวอร์พูลยังไม่เอาซัมเมอร์นี้ นะครับอันนี้คือ option ที่เขาเลือกที่จะอยู่ต่อนะครับ อ่ะก็เท่ากับว่ารายงานจากกีเยมบาราเก้เนี่ยกูรูชาวสเปนคนนี้ ตรงครับตรงกับที่เดวิดออนสตีนแล้วก็เจมส์เพียสบอกว่าตัวของแวร์เนอร์พร้อมที่จะอยู่ไลป์ซิกต่ออีกปีหนึ่งถ้า ลิเวอร์พูลไม่เซ็นในซัมเมอร์นี้เท่ากับว่าตอนนี้มันมีแหล่งข่าวจาก2ฝั่งครับถ้าเป็นทางฝั่งหงส์และฝั่งที่เป็นกลางเนี่ยคือลิเวอร์พูลยังไม่ได้ล้มดีลนะครับเพียงแค่ ลิเวอร์พูลเจอปัญหาการเงินและลิเวอร์พูลกำลังรอให้ซีซั่นนี้มันจบก่อนรอประเมินว่ามีความเสียหายจากการเงินเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเดี๋ยวอาจจะพิจารณาเจรจาต่อรองราคานั่นคือฝั่งของลิเวอร์พูลแต่ฝั่งของเชลซีเนี่ยเงินถุงเงินถังครับสรุปอีกทีนึงเงินถุงเงินถัง พร้อมจ่ายแต่ยังไม่สามารถชักจูงใจให้แวร์เนอร์ย้ายมาได้แต่พวกเขายังไม่ยอมแพ้ พวกเขายังคงแบบพยายามจะเจรจากับแวร์เนอร์ต่อนั่นคือสิ่งที่เชลซีกำลังจะทำนี่คือสถานการณ์ตอนนี้ที่นำมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่า นะมันอาจจะเป็นแรงกระตุ้น คือลิเวอร์พูลเราอาจจะเจอปัญหาการเงินจริงๆนะแต่ว่าเนี่ยเรายังไม่ได้ขายนักเตะออกไปนะครับเราอย่าลืมว่าเรามีทรัพย์สินที่เป็นเงินที่อยู่ในมือเรา นั่นก็คือ มาโก้ กูยิต แฮร์รี่วิลสันแล้วก็เซอร์ดานชากิรี3คนนี้อ่ะเอาแบบว่าขายแบบราคาตกแล้วนะผมเชื่อว่าน่าจะได้รวมกันสัก50ล้านปอนด์ได้ คนละ15 15 15นี่ก็45ล้านแล้วแล้วบวกเงินตัวเองอีกหน่อยทำไมจะซื้อไม่ได้ นะครับดังนั้นผมก็ยังเชื่อโดยส่วนตัวนะครับโดยส่วนตัวของผมผมยังเชื่อว่าลิเวอร์พูล แค่เพียงรอเวลาอีกนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่ต้องรีบครับ มันยังไม่ต้องรีบมันยังบุนเดสลีกายังเตะไม่จบพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้กลับมาเตะกันเลยตลาดยังไม่รู้เลยเปิดตอนไหนผมว่าลิเวอร์พูลยังรอได้แล้วเชลซีเองแม้ว่าจะมีเงินถุงเงินถังพร้อมแต่ไม่ใช่ว่าเชลซีจะได้ตัวเลยในทันทีเพราะเชลซีต้องพยายามโน้มน้าวใจแวร์เนอร์แต่แวร์เนอร์ใจเข้ามาที่ลิเวอร์พูลดังนั้นแวร์เนอร์รอลิเวอร์พูลได้แวร์เนอร์รอลิเวอร์พูลตัดสินใจได้ดังนั้นเรื่องนี้ยังยืดเยื้อต่อไปเชื่อผมเถอะนะครับแล้ว ก็สิ่งสำคัญบางคนก็สงสัยกันเหลือเกินว่าสูญเสียอะไรยังไงทำไมรายได้สูญเสียเยอะ คือเงินเนี่ยการกลับมาเตะรอบนี้นะ เงินลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดได้ไม่ครบนะครับ แม้ว่าต่อให้กลับมาเตะได้เนี่ยทุกทีมจะต้องคืนเงินรวมกันเป็นจำนวนเงิน330ล้าน แล้วสโมสรที่สูญเสียเงินเยอะที่สุด หารกันแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเสียเท่ากันนะลิเวอร์พูลเสียมากสุดครับลิเวอร์พูลจะต้องคืนเงินให้กับเจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด24ล้านนะเอาง่ายๆตอนนี้ตัวเลขกลมๆ24ล้านหายไป นะครับ แล้วมันอาจจะมากกว่านี้ถ้า มีการเลื่อนมีการอะไรออกไป มันจะถูกลดหลั่นออกไปอีก สัปดาห์ละอีก35รวมกัน นี่คือรายได้ที่หายไปแล้วอีกหลายๆรายได้ที่ผมเคยพูดไปแล้วถ้าใครติดตามข่าวช่องผมทุกวันผมเคยเอาข้อมูลจาก GMPS แบบวิเคราะห์แบบละเอียดมาพูดให้ฟังทีนึงแล้ว แล้วถามว่ามันทำไมมันถึงกระทบกับลิเวอร์พูลขนาดนั้นลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ บริหารงานโดย หาได้เท่าไหน ก็ใช้เท่านั้น ซึ่ง ถ้าเป็นปกติ Echo บอกนะครับเมื่อกี้ผมปิดลิงก์ Echo ไปแล้ว Echo บอกว่าถ้าเป็นปกติ ไม่ได้เกิดโควิด -19 เนี่ยลิเวอร์พูลสามารถทุ่มเงิน100ล้านกับนักเตะคนหนึ่งได้เลย แบบว่ามีเงินทุนที่ทำในขณะนั้นได้เพราะว่ามันมีกำไรมันมีเงินที่เหลือจริงๆ นะครับแต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันเท่ากับว่าตอนนี้มันทำอะไรมันไม่คิดหน้าคิดหลังไม่ได้แล้วเพราะลิเวอร์พูลเราต้องการให้ทุกอย่างอยู่ตามกฎของ Financial Fair Play ไม่ หาได้เท่าไหนใช้เท่านั้นซึ่งลิเวอร์พูลหาเงินได้เยอะพอสมควรนะแต่เมื่อหาเงินได้เยอะแต่อยู่ดีๆรายได้หายไป ตรงนั้นมันเกิดปัญหาครับ ตรงนั้นมันเกิดปัญหาขึ้นทันทีแล้วอย่าลืมนะครับว่ารายจ่ายของสโมสรเราค่าเหนื่อยทั้งสโมสรนักเตะสตาฟโค้ชผู้บริหารรวมทั้งทีม300กว่าล้าน แล้วรายได้ที่เราหาได้ตอนนี้มันอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ500กว่าล้าน แล้วถ้ารายได้ตอนนี้เราคาดการณ์กันว่าเตะแบบปิดสนามเนี่ยยังไม่รวมว่าซีซั่นหน้าด้วยไหมถ้ารวมเนี่ยรายได้มันอาจจะหายไป100กว่าล้าน ปกติเราได้รายได้500กว่าล้าน สมมุติรายได้มันหายไปประมาณ100กว่าล้านเท่ากับว่ารายได้เราเหลือประมาณ400แล้วเราต้องจ่ายค่าเหนื่อยในสโมสรอย่างเดียวเนี่ย300กว่าเราเหลือเงินนิดเดียวมากๆ แล้วนี่ยังไม่รู้ว่ามันมีรายจ่ายอะไรอีกจิปาถะอีกไหมรายได้มันหายไปเยอะมากดังนั้นสิ่งสำคัญคือผมว่าต้องมีขายนักเตะ ถ้าอยากจะซื้อผมว่าต้องมีขายนักเตะอันนี้คือสิ่งที่ make sense เลยนะครับ ชากิลี่มาโก้คูยิต แฮร์รี่วิลสันพวกนี้ ถ้าลิเวอร์พูลจะเอาแวร์เนอร์จริงๆผมว่าจำเป็นต้องขายออกนะครับ มาดูกันที่ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับ คือเอเย่นของเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวานก่อนเนี่ยนะครับว่า คูตินโญ่ไม่ปิดโอกาสในการกลับมาพรีเมียร์ลีกนั่นคือลีกที่คูตินโญ่ใฝ่ฝันอยากจะกลับมาลงเล่นนะครับ แต่ทางเอ็กโคก็ยืนยันนะครับว่าข้อมูลของเอ็กโคนะครับยืนยันว่า ทางลิเวอร์พูลเนี่ย ต่อให้เอเย่นออกมาพูดอย่างนี้ลิเวอร์พูลก็ไม่สนใจแบบ คูตินโญ่นะครับไม่สนใจแล้วครับ ดังนั้นพูดยังไงก็ตามลิเวอร์พูลเราก็ไม่สนใจคูตินโญ่อยู่ดีอันนี้ก็สรุปสั้นๆประมาณนี้นะครับ ส่วนซานิโอโลก็กลับมามีข่าวอีกครั้งหนึ่งจากสื่อน่าจะเป็นแนว gossip ของทางฝั่งอิตาลีอีกแล้วนะครับเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเหลือเกินรู้สึกว่าข่าวลิเวอร์พูลจะขายดีมั้งเขาเลยเชื่อมโยงบ่อยนะครับอ่ะเสพกันขำๆนะครับตุตโต้แมคคาโต้เว็บเนี่ยเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเราให้ความสนใจ ซานิโอโลมันก็ไม่ใช่ครั้งแรกหรอกที่มีรายงานแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการรายงานโดยบอกที่ว่าลิเวอร์พูลระหว่างที่จะไปคว้ามาให้ได้อีกแล้วนะครับ โดยที่ตัวนักเตะยังเหลือสัญญาอีก4ปีเลยนะยังมีสัญญาระยะยาวอยู่นะครับแต่ว่าก็ต้องไปร่วมแย่งล่ากับ AC อินเตอร์มิลานแล้วก็ยูเวนตุสด้วยซึ่งทางยูเวนตุสเนี่ยก็พร้อมที่จะยื่นเบนาเดสกี้เป็นการสลับขั้วเลยนะครับ อันนี้ก็รายงานให้ทราบกันคร่าวๆประมาณนี้ว่าทางอิตาลีเขาเล่นข่าวว่าเราสนใจคนนี้แต่ผมยังเชื่อว่าอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะเพราะดูจากสภาวะการเงินลิเวอร์พูลไม่น่าจะเล็งใครไว้หลายตัวนะครับ เอาแค่แวร์เนอร์คนเดียวให้รอดก่อนตอนนี้นะครับ ส่วนเรื่อง พาเลทเนี่ยนะครับทางด้านเทนก็บอกว่านี่คือความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตการเป็นนักบอลของเขาเลยชีวิตของเขาเลยก็ว่าได้ในการที่ได้พาเลทร่วมกับแฟนบอลเนี่ยมันครบรอบ1ปีพอดีกับการขบวนพาเลทแชมป์ UCL เนี่ยนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะให้เนี่ยขบวนพาเลทอันเนี้ย เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆรุ่นหลังๆที่จะขึ้นมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกในอีก10 15 ปีข้างหน้าหรืออะไรก็ตาม อยากให้พวกเขามองอันนี้เป็นแรงบันดาลใจเหมือนกับที่เขาก็เคยมองขบวนพาเลทตอนที่เขาเด็กๆเห็นขบวนพาเลทลิเวอร์พูล แล้วเกิดแรงบันดาลใจว่าอยากจะก้าวขึ้นเป็นแบบนั้นทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้เพียงแค่ทุ่มเทเต็มร้อยในทุกๆวันนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือบทสัมภาษณ์จากเทนขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ